Bangkok
ตายตายนี่มหกรรมช็อปช่วยชาติกันหรือไงคะเนี่ย คุณนายไฮโซคนงามชีถึงหิ้วตะกร้ามาช็อปสนั่นลั่นร้านบิวตี้บุฟเฟ่เดอะมอลล์บางกะปิซะขนาดเนี้ย อ๋อ ดันรู้แล้วล่ะค่ะว่าเพราะแคมเปญสวยอร่อยออกรสของร้านเครื่องสำอางบิวตี้บุฟเฟ่เขานี่เอง แหม คุณนายชีเลยช็อปกันกระจายเลย โดยเฉพาะคุณนายน้อย อาจารย์สอนบุคลิกภาพแห่งสถาบันจอห์นโรเบิร์ตพาวเวอร์นางเนี้ย
อ๋อชอบไอ้พวกไอ้กันหน้าย่นหน้าเหี่ยวสิคะ <laughs> แหมวัยนี้แล้วทาตรงทาตัวไม่ต้อง <laughs> เอาหน้าไว้ก่อน
ว้ายแล้วอย่างเงี้ยจะเรียกว่าสวยอร่อยกับเขาได้หรอคะเนี่ย
เออสวยไม่อร่อยไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ต้องปรุงให้มันอร่อยก่อนสิ <laughs> ต้องเรามันพวกเปรี้ยวๆไงแล้วมันเปรี้ยวน้อยมันก็ต้องหาเครื่องปรุงเยอะๆหน่อยฮะ
ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วล่ะค่ะ เพราะแค่สีผมช่อเนี่ยของคุณพี่ก็เล่นเอาเปรี้ยวเข็ดฟันคุดแล้วล่ะค่ะ จากสาวหัวสีมาที่สาวหัวขาว เอ้ยโพกหัวสีขาวอย่างคุณนายแอล เซเลบสาวสวยอร่อยรายเนี้ย
สวยอร่อยค่ะ แต่หัวแล้วค่ะ เห็นไหมคะเห็นผมไหมเห็นผมไหมเห็นผมไหมอร่อยที่สุดเหรอ พี่ว่าน่าจะเป็นทรงผมนะอุ้ยไม่เลี่ยนค่ะไม่เลี่ยนค่ะ ไม่เหนียวค่ะ เพราะว่าเคี่ยวนาน เปื่อยยุ่ย น่าทานหม่ำ
แน่ใจเหรอคะว่าทรงเนี้ยอร่อยแล้ว แต่คุณน้องมองไกลๆนึกว่าหัวแตกแล้วเอาผ้าพันมาซะอีก ต่างจากพีอาสาวหน้าหวานนางเนี้ยที่ไม่เน้นความอร่อยเฉพาะส่วนหัว แต่เธอเน้นความอร่อยทั่วทั้งร่างค่ะ
สวยอร่อยค่ะ สวยอร่อยค่ะ รออยู่นะคะ ใครอยากจะชิมนะทั้งตัวเลยค่ะ ส่วนไหนก็อร่อยหอม <laughs> ชิมได้หมดค่ะ
อุ๊ย จะไม่หอมได้ไงล่ะคะ ก็แม่เล่นผ่าหลังโชว์เนื้อหนังมาอย่างเงี้ย กลิ่นสาบ เอ้ย กลิ่นอายความสาวมันก็ลอยฟุ้งออกมาหมดอะสิ งานนี้พี่อาสาวรุ่นพี่เลยยอมไม่ได้ ต้องของงัดท่อนขาเร็วๆออกมาให้หนุ่มๆชิมแทน
ของพี่สวยน่าชิมค่ะ ก็ อยากให้ชิมก่อนเพราะชิมแล้วติดใจใช่ไหมคะเผื่อจะได้เอาเป็นคำโตๆ
โหเชื่อค่ะ ว่าถ้าใครได้ชิมจริงๆ รับรองว่าอิ่มแปร่เพราะแม่คนนี้ชีคำโตโต มาที่สองสาวเจ้าแม่พัดลมคาวากับเจ้าแม่ค้าจากคู่นี้ดีกว่า สวยๆอย่างเงี้ยไม่รู้ใครอร่อยกว่าใคร
อยากชิมปะ ต้องถ้าเกิดเราพูดเองอ่ะมันจะแบบเหมือนกับเราเข้าข้างตัวเองอ่ะต้องเรียกคนมาชิม
คิดว่าอร่อยต่างกันค่ะพี่แอนก็จะเปรี้ยวๆหน่อยแต่ก็จะหวานๆหน่อย <laughs> จริงไหมคะ
ไม่จริ งไม่จริ งไม่จริงเขาออกจะหวาน
ตกลงใครเปรี้ยวใครหวานกันแน่คะ สงสัยจะสรุปกันยากเหมือนกับสามสาวเนี้ยที่เถียงกันไม่ลงตัวสักที โดยเฉพาะเรื่องความอร่อย
อร่อยเท่ากัน
ไม่ ยกให้เขาก่อนเขา
ฉันอาวุโสกว่าฉันอร่อยกว่าอร่อยที่สุดค่ะ
ใจเย็นๆค่ะคุณพี่ขาเอาเป็นว่าสวยอร่อยกันทุกนางนั่นแหละค่ะแต่ที่สำคัญน่ะหาคนชิมกันได้หรือยังคะคุณพี่
Bangkok.